ลูกนะ
อืมอร่อยไหมเอาอีกป่ะ
อร่อยค่ะ
อ่านแล้วนะ เอาไหม
เดี๋ยวลูกไปรอพ่อที่รถก่อนนะ มา
ใครโทรมาหรอ
ฮัลโหลค่ะที่รัก มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณอยู่ไหนเหรอทำอะไรอยู่
วันนี้บริษัทมีงานเลี้ยงอ่ะ ก็เลยมากินข้าวกับเพื่อนร่วมงาน
คุณดื่มไวน์ด้วยเหรอ
ก็ไม่ดื่มกันนิดหน่อยอ่ะ
แล้วไปกันกี่คนล่ะ
ก็มากันทั้งแผนกแหละ นี่ คุณไม่ไว้ใจฉันเลยเหรอ ก็วันนี้อ่ะ เจ้านายได้ลูกค้ารายใหญ่ ก็เลยพามาเลี้ยงข้าว เดี๋ยวฉันก็กลับแล้วคุณไม่ต้องห่วงหรอก ดูแลลูกดีๆนะคะ และคุณนะ
คุณหันกลับมาหน่อยสิ หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ บริษัทคุณเล็กจังเลยเนาะ กินเลี้ยงบริษัททั้งที มีพนักงานแค่2 คน และอีกอย่าง ถ้าเขาไม่ป้อนให้คุณ คุณก็คงกินไม่อิ่มสินะ
คุณใจเย็นก่อนได้ไหม ฟังฉันก่อนนะ ฉันอธิบายได้
ก็อธิบายมาสิ ผมรอฟังอยู่
นี่คุณไม่ไว้ใจฉันเลยเหรอ
ไว้ใจเหรอ ไว้ใจเรื่องที่คุณทิ้งลูกอยู่บ้านออกมากินข้าวมาดื่มกับผู้ชาย ไว้ใจเรื่องที่ผมเห็นทุกอย่างกับตา แต่คุณกลับไม่ยอมรับเหรอ
คุณใจเย็นๆสิ
นี่ผมยังเย็นไม่พออีกเหรอ นี่ถ้าเป็นคนอื่นคุณกับไอ้หมอนั่นน่ะได้เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว แต่ก็ต้องขอบคุณนะ ที่ลูกอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นผมไม่รับปากว่าผมจะทำอะไรลงไปบ้าง และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกสินะ ที่คุณออกมานัดเจอผู้ชายแบบเนี้ย ผมตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัวเรา ผมรับได้ที่คุณไม่เคยใส่ใจหรือไม่เคยสนใจผม แต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้ คือคุณทำแบบนี้กับลูกได้ไง คุณมันเลือดเย็น หมามันยังรักลูกคอยดูแลลูกปกป้องลูก ไม่ให้ตากแดดไม่ให้ตากฝน แต่คุณกลับทิ้งลูกมานัดเจอกับผู้ชายแบบเนี้ย หมามันยังดีกว่าคุณซะอีก
ไหนๆอ่ะ คุณก็พูดไปถึงขนาดนี้ละ งั้นเราหย่ากันเถอะ แต่บ้านกับรถอ่ะ ต้องเป็นของฉันนะ
ถึงตอนเนี้ย คุณยังนึกถึงบ้าน นึกถึงรถ แต่กลับไม่นึกถึงลูกเลย ได้ รถกลับบ้านผมไม่เอาก็ได้ แต่ลูกต้องเป็นของผมคนเดียว
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าคนอย่างคุณเนี่ย จะยอมเลยแบบนี้ง่าย
เงินทองเป็นแค่ของนอกกายหาใหม่ได้ ผู้หญิงก็เหมือนกันน่ะ หาใหม่ได้ โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างคุณ ไม่มีค่าอะไรที่ผมต้องอะไรอาวรณ์
นี่คุณจะยอมมันจบอย่างนี้จริงๆเหรอ
ผมยอมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ดีกว่าให้ลูกมีแม่แบบคุณ และผมจะไม่สอนให้ลูกโตไปเป็นผู้หญิงเร็วๆแบบคุณอย่างแน่นอน
โถ่เว้ย
ถ้าพ่อแม่ตัดสินใจทำแบบนี้ ชีวิตลูกคงแย่แน่ๆเลยพ่อสัญญานะ ว่าพ่อจะดูแลหนูให้ดีที่สุด